สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่สดใสนะคะ มาแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่บาตรด้วยกัน นี่นะคะ เช้านี้เราก็ พอดีไปกรีดยางมาสวายเนาะ ข้าวก็ร้อนหน่อยก็เปิดฝาแบบนี้เลย ก็มีนึ่งเห็ดนะคะ จ้ำแจ่วกับแจ่วนะทุกคนเนาะ นี่แหละก็อาหารบ้านๆเรานี่แหละ ไม่มีอะไรหรูหรา
เอาจะรอคะแนนมันดีอยู่เนี่ยนะ
ลงน้ำไม้แห้ง สิเลย
อ่อนอยู่แล้ว
โอ้ข้าวดำ
โอ้ก็อุ่นอยู่เลยอย่างบ้านนี่นะ
อืม
กินเมื่อเช้าจะแข็งจนคนมาตาย เฮ้ยไม่อิ่มหมด
เมื่อเช้าจะไม่อุ่นใช่ปะ
ไม่อุ่นเช้าเนี่ยอุ่นก็แรงวัน อืม
เนี่ย มันห่อต้มมันอะยาย ไม่ได้โกย
เออเอามาเอกข้าวผัดเอามาเอกข้าวอันนั้น เออ เอามาผัดอันไหนเอาไว้ให้จานสมบัติคนจะเอกข้าวต้ม คนไม่อีหน่อยมันไปชื่อมันไปสงายหรือบอกยังไง
ไหม
ยังอยู่บอก ก็เลยอัน ชุบหน่อไม้แล้วถ้าหักหอมอีกกับพอจ้อย พอหอมมาชื่อไว้ให้แม่เบนมาเอาเสีย งะง่าก็จำไว้เรียบร้อยเลยถ้าพอหอม
ถ้าเราไปต่อก็สิสุดๆจังไหน
เออ ไปเรียนลงไปเลย ไม่ลงไปเอ็กซ์วัดของเรา
หาเลาะบางยานั่นแล้วมันเป็นค่อยงูล่ะ
เฮ้ย บักกี้ผ่าน
เดี๋ยวเรามาดูสิ่งนี้นะคะ หลังบ้านลุง เพราะว่า น่าจะเข้าอาทิตย์แล้วนะ โอ้นี่นี่นี่มารอบนี้หลายดอกมาก สามดอกโอ้สวยมากนะดอกเนี้ย เออ สวยมากเลย นี่ งามมาก มาดูสิ่งนี้นะทุกคน เฮ้ย ลูกออสเริ่มโตแล้วเร็วมากนะ โอ้โห นี่ดูนะทุกคน จะเป็นหมูแล้วนะนู่น ยุบยิบยุบยิบเลย โอ้ โอ้นี่ เจอหน่อไม้นะ เจอเป็นไม่ได้นะค่อยต้อง ค่อยต้องส่องนะถ้าค่อยเจอหน่อไม้นะค่อยอดไม่ได้นี่โอ้หน่อใหญ่เลย นู่นด้วยนะทุกคน นู่น นี่ นี่ โหน้ำมารอบนี้แปนกิ่งปึ่งเลยนะทุกคน โอ้เยอะเลยแต่มันยังเล็กนะทุกคนเนี่ย เยอะเลยทีเดียว เออ มันโตไวมากเนาะ ก็มีหลายรุ่นเลยทีเดียวแต่น้ำกว้างมากนะ กว้างกว่าตอนนั้นเยอะเลย น้ำมาแรงนะคะ น้ำมาอย่างแรงก็เลย พัดนะคะไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังมีลูกออสนะ ตอนนี้ แดดกำลังสาดส่อง สะท้อนในหลังภูเขานะทุกคน โอ้นานแล้วไม่ได้มาดูนะคะ หน่อไม้ช่างใหญ่โอ้ย หน่อใหญ่มาก ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่เลยนี่ อือหือ ใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ยเป็นหมู่แล้วนะลูกเขียด ชิบชิบชิบเลย โอ้ แต่น้ำท่าทางจะลึกนะทุกคนลึกมาก นี่ ดู ใหญ่มาก เยอะด้วย นี่ เห็นทุกคน มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยนี่นี่นี่ โอ้ย ใหญ่เลยนี่นี่นี่ดู นี่คือหน่อไม้กิมซุงนะคะที่ลุงช่างปลูกไว้ นะก็กันไม่ให้ ดินมันทรุดด้วยนะคะแล้วก็ได้กินด้วยนะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็คือเออหน่อไม้ไร่มาเรามันออกเยอะนะ แต่อันนี้เอาไปทำหน่อไม้ดองนะสุดยอดมาก นี่ จะอ่อนเลย หน่อย้อยใหญ่เท่าขาเลยเนี่ย นี่นี่ อันนี้ยิ่งเท่าขาเลยแหละ โอ้โห หน่อใหญ่เชียว เนี่ย เยอะมาก นี่นะทุกคน นี่โอ้โห ใหญ่มากเลย ก็อัปเดตนะคะ หลังบ้านลุงให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ว่าหลังจากที่ฝนตก แรงมากนะคะนี่ก็มีแต่สิ่งดีๆหลังบ้านลุงดูดูดู ลูกโอ๊ตเต็มเลย <laughs> อีกหน่อยก็จะมีชาวบ้านนะคะมาช้อนไปกินเนาะ นี่ทุกคน มันกำลังจะโตนะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่หน่อไม้ช่างใหญ่ก็หน่อใหญ่มากเลยทีเดียว